คุณผู้ชมคะช่วงนี้ภาพข่าวการชุมนุมของผู้ประท้วงตามท้องถนนปรากฏเป็นข่าวในสื่อต่างชาติอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวทีวีและช่วงไม่กี่วันมานี้ก็ได้เห็นบทความของสื่อชั้นนำค่ะอย่าง New York Times และ The Guardian นะคะที่มีมุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับการประท้วงที่กำลังเกิดขึ้นในไทยนะคะและพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรของ New York Times ค่ะเรื่องของการพาดหัวก็พาดหัวว่าในประเทศไทยขณะนี้การเดินหน้าต่อสู้ ดูเหมือนจะเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ลดลง โดยย่อหน้าแรกของบทความนะคะได้พูดถึงว่าเมื่อเห็นภาพของการประท้วงตามท้องถนนสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกคุ้นเคยกันก็คงจะเป็นภาพการชุมนุมของผู้คนที่ตะวันออกกลางหรือว่าอาหรับสปริงหรือว่าการต่อสู้ Saffron Revolution ที่เกิดขึ้นที่พม่าปฏิวัติสีส้มที่ประเทศยูเครนแต่ดูเหมือนการประท้วงที่ประเทศไทยจะประหลาดกว่าที่อื่นเพราะว่า ต้องการเรียกร้องให้เป็นประชาธิปไตยที่ลดลงไม่ใช่มากขึ้นเป็นบทความที่ออกมาจากนิวยอร์กไทม์นะคะของสหรัฐอีกหนึ่งย่อหน้าก็ได้เปรียบเทียบว่าการประท้วงในครั้งนี้ผู้นำที่นำประท้วงก็คือกลุ่มผู้มีอันจะกินในสังคมไทยหรือคิดเป็นประมาณสัดส่วน 1% ที่กำลังต่อต้าน 99% ของประเทศค่ะเป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจาก New York Times นะคะอีกด้านหนึ่งมีบทความจาก The Guardian ค่ะที่ออกมาในช่วงรอบสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันค่ะ Guardian เป็นสื่อของอังกฤษนะคะตั้งข้อสังเกตว่า เวลาที่นักการเมืองต้องการที่จะปรับปรุงภาพลักษณ์ก็จะต้องใช้บริการของบริษัท PR ชั้นนำค่ะและบทความนี้ก็ได้กล่าวถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรว่าได้เป็นลูกค้าของบริษัท PR Bell Pottinger แห่งประเทศอังกฤษที่ต้องการให้ส่งเสริมภาพลักษณ์นอกจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณแล้วก็มี ทางสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของซีเรียด้วยนะคะ โดยบทความฉบับนี้บทความเรื่องนี้ก็ได้พูดถึงผลงานที่ผ่านมาของลอร์ดเบลซึ่งเป็นประธานบริษัทเบลพอตติงเกอร์ ว่าเป็นผู้ที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ของมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ ประธานพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะในยุคทศวรรษ 1970 ในช่วงนั้นก็ได้มีแคมเปญค่ะเพื่อที่จะ เพิ่มความสามารถของพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะโดยที่ใช้แคมเปญว่า Labour isn't working และก็เป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จนะคะได้สร้างชัยชนะให้กับมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ในยุคของการเลือกตั้งในช่วงปี 1970 ลอร์ดเบลนี่เป็นผู้ให้คำปรึกษากับมาร์กาเร็ตแทชเชอร์นะคะในเรื่องของการใช้เสียงบุคลิกภาพต่างๆและทำให้คว้าชัยชนะในครั้งนั้นได้ในที่สุดค่ะดิฉันได้กลับไปตรวจสอบข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตรและบริษัทเบลพอตติงเกอร์ก็มีอีกหนึ่งข่าวนะคะที่ระบุว่า คุณทักษิณชินวัตรได้ว่าจ้างเบลพอตติงเกอร์ในฐานะที่เป็น PR เพื่อที่จะปรับปรุงภาพลักษณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคนั้นนะคะที่คุณทักษิณได้เป็นเจ้าของกิจการและในบทข่าวนี้ก็ได้ระบุว่าทางลอร์ดเบลก็ได้ให้คำแนะนำทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์ธุรกิจและแนวทางการต่อสู้กับข้อหาคอร์รัปชันสำหรับคุณทักษิณชินวัตรค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของสื่อต่างประเทศนะคะมุมมองที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเมืองในไทยค่ะ